ยศใหม่ของพระราชวงศ์เมื่อเปลี่ยนรัชกาล อันดับที่ 1 พระราชบุพการีในพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่ คือสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ก็จะเป็นสมเด็จพระศรี รอชื่ออย่างเป็นทางการ บรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยออกพระนามย่อว่า สมเด็จพระพันปี อันดับที่ 2 พระราชโอรสและพระราชธิดา คือเนื่องจากพระราชโอรสและพระราชธิดาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่นี้ ล้วนแต่ประสูติก่อนขึ้นครองราชย์ทั้งสิ้น ดังนั้นเมื่อเปลี่ยนรัชกาลก็จะได้รับการอวยยศขึ้นเป็นพระเจ้าลูกเธอโดยทันที โดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้ ยศสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าชั้นเอก ออกพระนามว่า ทูลกระหม่อมชาย ทูลกระหม่อมหญิง จะต้องประสูติจากพระอัครมเหสีเท่านั้น ยศสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าชั้นโท ออกพระนามว่า สมเด็จชาย สมเด็จหญิง ชั้นนี้จะต้องประสูติจากภรรยาเจ้าเท่านั้น ก็หมายความว่ามีแม่เป็นเจ้าหญิงในราชวงศ์ ตั้งแต่ชั้นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเป็นต้น 3. ยศพระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าชาย พระองค์เจ้าหญิง พระองค์เจ้าชั้นเอก ออกพระนามว่า เสด็จพระองค์ชาย เสด็จพระองค์หญิง พระราชโอรสธิดาในชั้นนี้ จะประสูติจากสามัญชนหรือหม่อม อันดับที่ 3 พระเชษฐภคินีและพระขนิษฐา ได้รับการสถาปนาพระราชอิสริยยศใหม่ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้าหญิงอุบลรัตนราชกัญญา หากมีการพระราชทานคืนฐานันดรศักดิ์ และสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อันดับที่ 4 หลานที่ไม่ใช่สายตรง ได้แก่ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ จะได้รับการสถาปนาพระราชอิสริยยศใหม่ เป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ อันดับที่ 5 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งมีพระราชอิสริยยศสูงสุด เสมอเท่าสมเด็จพระบรมราชชนนี และสมเด็จพระบรมราชินี และจะไม่มีการลดพระราชอิสริยยศแต่อย่างใด อันดับที่ 6 พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตย์ ซึ่งเคยเป็นพระวรชายามาก่อน แล้วถึงเป็นพระวรราชาธินัดดามาตย์ อันหมายถึงแม่ของหลานกษัตริย์ผู้ประเสริฐ เมื่อมีการผลัดเปลี่ยนสมัยพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่ ทำให้พระองค์ย่อมไม่ได้อยู่ในฐานะแม่ของหลานกษัตริย์ ซึ่งพระยศของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี ต้องรอประกาศต่อไป อย่างไรก็ตาม จะต้องมีการรอประกาศการสถาปนาพระราชอิสริยยศใหม่อย่างเป็นทางการอีกครั้ง ถ้าชอบก็ฝากไลค์ ฝาก Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้นะคะ